สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม YouTube ช่องเสี่ยเษมรถขุดนะครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่ที่ บ้านไพลนะครับตำบลไพลอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับสำหรับที่ตรงนี้นะครับ วันนี้นะครับรถของเราไม่ได้ทำงานนะครับ แต่จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ ชมนะครับ การห่มฟางนะครับ วันนี้เจ้าของท่านได้มาห่มฟางนะครับ ที่รอบบริเวณบ่อ ที่เราได้ทำการขุดนะครับ เก็บขอบบ่อ ข้างในนะครับได้เสร็จแล้วนะครับ แต่ยังหลังคันนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่า ทาง เจ้าของนะครับ ได้เตรียมฟางนะครับ เตรียมพร้อมนะครับ ก็เลย เสร็จตรงไหนก็ จะทำการคลุม ตามไปเลยนะครับ ไม่ต้องรอให้ รถของเราขุดเสร็จนะครับ นี่นะครับบ่อที่เราได้ทำการขุดเสร็จไปแล้วก็ได้มีน้ำไปแล้วนะครับสำหรับ บ่อชั้นในนะครับ ความลึกก็อยู่ที่ประมาณ 3 เมตรกว่านะครับบ่อที่มองไปที่เห็นน้ำอยู่นะครับ เพราะว่าบ่อนี้เท่ากับ 2 in 1 นะครับ ก็กำลังจะเต็ม ชั้นในแล้วนะครับ เหลือนิดหน่อยนะครับ น้ำฝนที่ ไหลมาจากทางด้านหมู่บ้านฝั่งโน้นนะครับ จะเปิดทิ้งก็เสียดายนะครับ เราก็เลยทำการสูบมาเก็บไว้ในบ่อของเราเลยนะครับ เพื่อที่จะได้เก็บ กักน้ำไว้เลยนะครับ พอดีนะครับ เป็นความโชคดีมากนะครับ ที่เรา ได้ขุดเสร็จก่อน พร้อมๆฝนนะครับ <laughs> แต่ว่ามีช่วงหนึ่งนะครับที่ฝนไม่ตกนะครับ 2-3 วันก็เลยได้ทำการขุด เสร็จ พอดีนะครับ ตอนนี้ก็นะครับคุณหมอ กำลังห่มฟางอยู่นะครับ นี่นะครับรอบ เบิร์มชั้นล่างนะครับ เบิร์มชั้นล่างแล้วก็ทำการปลูกมะพร้าวไปด้วยพร้อมไปเลยนะครับนี่ มะพร้าวน้ำหอมนะครับ
ขุดวันนี้ปลูกวันนี้
ครับผม
จะได้กินเดี๋ยวนี้
<laughs> <laughs>
เดี๋ยวจะได้กินมะละกอเดี๋ยวก็จะได้กินแตงโม
ครับ คุณหมอเป็นคนขยันนะครับ
มะพร้าวออกลูกหลายอย่าง ไม่ต้องรอแล้ว
คุณหมอ ทำอะไรนะหลังเกษียณบ่
หลังเกษียณครับ
แต่ก่อนคุณหมอทำ อะไรนะ
เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลตำบลนี่แหละบ้านชัยนี่แหละ
อ๋อครับเป็นผู้อำนวยการนะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพเนาะ
ครับครับครับ
ตำบล
ตำบลไพร
ครับครับ ก็ได้หลังเกษียณนะครับท่านก็ได้มา
เกษียณมา8 ปีแล้วยังไม่เห็นได้กล้วย เพิ่งจะนึกได้
<laughs>
ถ้าปลูกตั้งแต่เกษียณตอนนี้กินไปได้กินได้ขายแล้ว
ครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่อย่างน้อยเราก็ได้ลงมือทำเนาะ
ครับครับ
<laughs> ถ้าไม่ทำเลยก็
ช้าดี
<laughs> ดีกว่าไม่ทำ
กว่าไม่ได้ทำ
ครับผม
ยังไม่สายยังไม่สายครับ
ยังไม่สายถ้า เรา ยังลงมือทำได้อยู่เนาะ
ครับครับ <coughs> พอปีหน้าแฟนเขาเกษียณพอดีเลย
ครับ
ต้อนรับคนเกษียณคนใหม่
ครับ
<laughs> ที่เกษียณแล้วไม่ต้องไปไหนอยู่แถวนี้แหละ
ครับ
ไม่ได้ขาย
ถึงว่าเราทำไม่ได้ใช้ก็ยังมีลูกหลานเนาะ
ครับครับ
อนาคต
เพราะว่า เคยคิดว่า ทำงานเป็นข้าราชการแล้วจะแต่ละเดือนจะเก็บเงินไว้ให้ลูก
ครับ
ฝากธนาคารไว้เกษียณลูกจะได้ตังค์
อืม
เก็บไม่ได้สักที พอมีเงินธนาคารก็มีเรื่องใช้เงิน จำเป็นอย่างนี้ตอนนี้ คิดได้แล้ว
ครับ
ไม่ต้องฝากธนาคารฝากที่ดิน
ครับ
ครับลูกอยากได้มาเอาไปเลยโอนให้ทั้งหมด
ครับ
เอาไปเลย เก็บดอกเก็บผลกินเลย
ครับอันนี้ได้ดอกเร็วกว่า
นี่แหละ ครับได้เราชั่วลูกชั่วหลาน
ครับ
ครับครับนี่แหละคือ
อืม
ก็ไม่สายเกินแก้วเนาะเพราะว่า
ไม่
คิดได้ตอนนี้ก็ไม่สาย
ครับ ถึงเราไม่ได้ใช้เองก็ลูกหลานยังมีอยู่
ตอนแรกก็ไม่รู้เนาะเราก็ปลูกแบบตามยถากรรม ได้กินบ้างไม่ได้กินบ้าง
ครับ
พอตอนหลังเห็น เสี่ยเษมขุด ไปดูตัวอย่างมาโอ้อยู่ไม่ได้แล้วนอนไม่หลับ ต้องเอาแน่นอนเลย เอาปีนี้คิวนี้ <laughs> ต้องขอบคุณเสี่ยเษมนะครับที่ให้คิวก่อน
ครับ ครับผมครับครับ
ฝนจะตกแดดจะออกบอกเอา ให้หมอเอาโอเคผม โทรมาบอกปุ๊บเอาเลยไม่ต้องรอแล้วเสีย เสร็จแล้วก็ตามเลยเอาเลย
ครับผม
เอาก่อนเพราะว่าช้าเดี๋ยวไม่ได้
ครับ
คิวเยอะ เราเข้าใจเพราะว่า
บางคนก็ว่า
ทุกวันนี้
ขุด คิดได้ไงว่าขุด ไอ้แล้วเสียพื้นที่อะไรอย่างงี้คุณหมอคิดว่ายังไง
แล้วได้อะไรมีได้กำไรจากไหน
อืม
ขาดมีแต่ขาดทุน
อืม
ทิ้ง ตอนนี้ผมจะสบายแล้วเพราะว่าอยู่กันสองคน นาก็มีแล้วเสี่ยเษมทำนาไว้ให้กล้วยก็มีมะพร้าวก็มีทุกอย่างมีหมด แล้วจะต้องไปซื้อใครกินอ่ะ
ครับ
ครับ
อืม
เดี๋ยวเดือนหน้าก็ผักจะขึ้นอีก ประกาศมะเขือพริก เอาตัวอย่างมาจากเสี่ยเษมเลยเอาตามหมดอะ ปลูกส่วนที่กินได้ส่วนตรงไหนบ้างเอาให้หมดเลย
ครับปลูกไปก่อน
ครับรอมะพร้าวมันจะได้กินลูก เรากินลูกมะพร้าวก่อน
อืม ครับ
<laughs>
<laughs>
ขอบคุณที่ ได้เสนอข้อคิดให้ไม่งั้นไม่ได้ทำนะครับ
ครับ ครับผม
ทิ้งมา10 กว่าปีแล้วตรงนี้
ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
ไม่รับอะไรเลยครับทำนาก็ไม่ได้เกี่ยว
อืม
เพราะว่ามีแต่วัชพืชเต็ม
อืม เรื่องกำไรขาดทุนเราคิดยังไงครับ
ไม่กำไรขาดทุนไม่ต้องคิด
<chuckles>
ว่าทำไงได้กิน
อ๋อ
ไม่ต้องซื้อเขาเหลือถ้าเศษก็เอาไปทำบุญเดี๋ยวก็ฝากพี่น้องพอ
ครับ มันต่างคนต่างคิดอาจจะไม่เหมือนกันบางคนเขาว่าทำแล้วไม่ได้กำไรไม่คืนทุนแล้วคิดว่ายังไงครับ
ผมคิดว่าเรื่องกำไรไม่ต้องไปพูดถึงมัน
อืม
เราคิดว่าทำไงให้ มันได้กิน
ได้กินก่อน
นะได้กินได้ใช้ นะถ้าเหลือก็ถึงญาติพี่น้อง
ครับ
สุดท้ายก็คือเอาไปทำบุญ ไปวัดถวายพระก็ยังดีนะครับแต่ถ้ามันเกิดขึ้นดีขึ้นอนาคต เหลือจริงๆก็ มีคนมาซื้อขอซื้อก็แบ่งขายมั่ง
แต่ความสุขมันก็ มันอาจจะ มีความสุขอาจจะเราได้อยู่กับอากาศที่ดีอยู่กับอากาศที่โล่งสบายเนาะ
ครับครับโอ้ยตื่นเช้ามาผมอยู่ออกมาจากหลังบ้านขี่มอเตอร์ไซค์ติ๊ดติ๊ดติ๊ดมาเก็บผลไม้ยืนชมวิวเดี๋ยวก็สร้าง ไอ้ศาลาสวยๆอยู่ตรงโคกที่เสี่ยเษมทำให้นี่ก็
อืม
สบายแล้วผมว่า
ด้านด้านนู้นเนาะ
ครับ
ทำให้
ทำนี้
เป็นที่รับลมพอดี
มีโคกแล้ว เดี๋ยว
ครับรับลมไปจาก สระนะครับนี่
ครับแรงนี้ก็จะทำแล้ว
ให้ครับ
ทำรั้วพร้อม
ให้ลมมันพัด
ครับ
เย็นสบายเลย <laughs> นี่เลยครับ
<laughs>
ได้ความ
ใครสนใจก็มาดูได้คิดเอาเก็บเอาไปคิด
คิดเห็นจากคุณหมอนะครับ อืม
ว่ามันจริงไหม
ครับ
นะถ้ามาดูแล้วไม่จริงก็ไปดูที่เขาทำแล้วนะ เราไม่ต้องไปดูจังหวัดอื่นหรอกก็มีเยอะแต่ว่า นะโดยเฉพาะฝีมือเสี่ยเษมเนี่ยผมดูมา ทุกจังหวัดที่ก็ทำแล้ว รถแมคโคร ไม่มีที่ไหนทำเหมือน ไม่มีเลยครับ
ครับ
ขุดได้แต่ไม่เหมือนกัน
ครับผม
ส่วนมากจะเป็นสี่เหลี่ยมมันไม่ได้เป็นธรรมชาติ
ครับ
และไม่ได้เป็น แหล่งน้ำที่สามารถเกื้อกูลกันได้
ครับ
นะเราตรงนู้นไปไว้ตรงนี้ดึงจากตรงนั้นมาไว้ตรงนี้ นะอีกปีหน้าเราแทบจะไม่ต้องใช้น้ำแล้ว
ครับ
นะเพราะว่ามันเย็นไปหมดอ่ะ
ครับ เขาเรียกว่า
แต่ปีนี้อาจจะต้องใช้น้ำหน่อยเพราะว่า
ครับปีแรก
ปีแรก นี่โชคดีว่าฝนตกมาได้น้ำมาเก็บแล้วเกือบเต็ม
<laughs> ครับผม
<laughs> ถือว่าโชคดีเสี่ยเษมเอามาลงให้
ครับ
ดีแล้วไม่งั้นปล่อยทิ้งไปหมดแล้ว
ครับ
ทุกปีไม่ต้องก้าวไม่ได้เก็บเพราะน้ำมันไหลไปหมด
ครับ ไม่ได้เก็บนะครับ
ครับไม่ได้เก็บ
อันนี้ก็ถ้าฝนมาอีกก็น่าจะได้เยอะมากกว่านี้นะครับ
ครับครับครับ
นี่นะครับก็มา
รอดูต่อไปก็เดือนหน้าก็น่าจะเต็มแล้ว น่าจะปลูกจนไปเรื่อยๆ
นะครับ
ไปมะม่วงผมจะเอาต้นที่ ท่วมหัวมาปลูกเลยมันจะโตไว
<laughs> ปีเดียวได้กินเลย
ปีเดียวได้กินปีเดียวเห็น
ครับ
ไม่ใช่คนมาดูแล้วไหนไม่เห็นมีปลูก มันจะปลูกไอ้สูงๆเดี๋ยวนี้ก็ซื้อมาไว้ที่บ้านเยอะอยู่
ครับก็ต้องขอขอบคุณมากครับสำหรับคุณหมอ
ซื้อมาไว้แต่ยังไม่คนมา ครับครับครับ
นะครับ
ต้องขอบคุณเสี่ยเสมนะครับที่ให้ข้อคิดมาไม่งั้นผมก็ จมอยู่นี่แหละทิ้งไว้10 ปี
ครับ นี่ก็เป็นบ่อของเรานะครับ
ครับ
นี่แหละ ทำยังไม่เสร็จแต่นะครับ คุณหมอก็ได้เตรียมพร้อมก็ทำ ตามกันไปเลยนะครับ รถขุดเสร็จก็พร้อม
เรียนเงินวันนี้นอนกินวันหน้า
อาจจะปลูกเสร็จพร้อมรถขุดก็ได้นะครับ <laughs> ครับ
ก็ทยอยตามเสี่ยเสริมไปเรื่อยๆ
ครับผมต้องขอขอบคุณสวัสดีครับ
ครับครับครับ